สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้เด่นชัย มื้อนี้ผมจะมายื่นหนังสือที่ผมเคยยื่นขอคัดสำเนาใบเสร็จไหม ตั้งแต่เดือนเมษาพุ้นล่ะ เมื่อวันเสาร์ว่าหั่นมีสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลเปิดเผยข้อมูลข่าวสารเนี่ย เพิ่นส่งหนังสือมาให้ผมสองฉบับ อนุมัติให้มารับได้เนี่ย ใบเสร็จที่ผมขอไปน่ะ ใบเสร็จรับเงิน สำเนาใบเสร็จรับเงิน แล้วก็ใบสรุปอยู่หลังใบเสร็จน่ะ ว่าการตั้งจุดตรวจในมื้อนั้นมื้อนั้นน่ะ ได้เงินเท่าใด ส่งคลังเท่าใด ส่ง อบต. เท่าใด จั่งซี้นะ รายละเอียดยิบมาละ แต่ว่าผมได้ยื่นขอกับ สภ. แล้ว ทาง สภ. เพิ่นปฏิเสธ ผมยื่นสองชุดสองฉบับ ก็ถูกปฏิเสธไปทั้งสองฉบับ ว่าเป็นเอกสารลับทางราชการ ว่าซั่นว่าเนี่ย เห็นควรไม่อนุญาตตามที่ท่านเสนอ บ่อนุญาตเนี่ยผมคัดได้นะ กัน เห็นควรไม่อนุญาตให้คัดถ่ายสำเนาเอกสารตามรายการที่ 1 ถึง 7 โดยอาศัยตามกฎหมายพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารนี่แหละ มาตรา 15 ละ ก็จะเอาอ้างไปเนาะ ผมก็เลยต้องเขียนอุทธรณ์ในหนังสือน่ะ ถึงคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารอยู่พุ้นละ ทำเนียบรัฐบาลพุ้นละ กรุงเทพมหานครพุ้นละ ตั้งแต่เดือนเมษา ตอนนี้เพิ่นก็ตอบกลับมาว่าอนุมัติ อนุมัติทุกข้อเลยที่ผมยื่นขอเข้าไปนะครับ เพราะมันแดด ผมเอากระดาษบังโทรศัพท์ไว้ดิ มันแดดมันฮ้อนนะ เดี๋ยว อนุมัติทุกอย่าง ผ่านทุกอย่างเลย ว่าสามารถมายื่นรับได้เลยที่ผมขอไปนะ สำเนา เดี๋ยวสิอ่านคร่าวๆ สู่ฟังจักหน่อยเนาะ บัดนี้คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สาขาสังคมและบริหารราชการแผ่นดิน ได้มีคำวินิจฉัยที่ สค 271/2563 ลงวันที่ 27 สิงหาคม 2563 ให้สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม เปิดเผยข้อมูลข่าวสารรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 7 โดยปกปิดชื่อและลายมือชื่อผู้ต้องหา ที่ปรากฏในใบเสร็จรับเงินค่าปรับ พร้อมทั้งให้สำเนาที่มีคำรับรองถูกต้องแก่ท่าน ก็คือหมายถึงผมนี่แหละ รายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วย จึงเรียนมาเพื่อทราบ และไปติดต่อขอรับข้อมูลข่าวสารตามอุทธรณ์จากสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ผลเป็นประการใดกรุณาแจ้งให้ทราบด้วย จักขอบคุณมาก นี่ก็คือว่า เพิ่นให้ผมมารับได้เลย ซึ่งไอ้เอกสารที่ผมยื่นน่ะ ยื่นขอคัดสำเนาน่ะ ทุกอย่างน่ะ บ่ว่าสิเป็นเปรียบเทียบปรับ บ่ว่าสิเป็นไอ้สำเนาใบเสร็จรับเงิน ในวันที่จุดตรวจ ในวันที่เท่านั้นเท่านี้น่ะ ที่ผมระบุลงไปนี่แหละ ของวันที่ 4 มีนา 63 11 มีนา 63 63 30 เมษา 63 11 พฤษภา 63 เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือว่าการตั้งจุดตรวจในวันนั้นวันนั้นน่ะ ก็สิได้ฮู้ว่าเพิ่นได้เงินจักบาท แต่แล้วเพิ่นส่งอบต.จักบาทนะ แต่ว่าไอ้อยู่อบต.น่ะ ผมไปรับ ผมไปขอแล้วเพิ่นให้มาแล้ว เพิ่นได้ในเดือนหนึ่งน่ะ ได้ 400 อยู่อบต. บางเดือนน่ะ ได้ 700 จังซี้นะ เดือนหนึ่งนะครับ วันมื้อหนึ่งเด้ วันหนึ่งเด้ เดือนหนึ่ง อบต. ได้รับเงินจาก สภ. 400 700 1,000 1,200 จังซี้ก็มีนะ แต่ว่า สภ. เนี่ย เขาเจ้าไปตั้งภายเดือนหนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งอะ ตั้งสี่เทื่อห้าเทื่อพุ้น เป็นหยังอบต. คือได้เงินหน่อยแท้ จากนี้ผมก็เลยอยากรู้จักนี่แหละ แต่ว่าทาง สภ. ผัดว่าเอกสารลับทางราชการบ่สามารถเปิดเผยได้ว่าซั่น มันหลายเนาะ ก็สิอ่านให้มึงให้ฟังมันก็สิโดนเนาะ บ่อ่านดอกอันนี้ เดี๋ยวอ่านหม่องสรุปหน้าสุดท้ายให้ฟัง ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคม การบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมาย จึงวินิจฉัยให้สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามเปิดเผยข้อมูลข่าวสารรายการที่ 1 โดยปกปิด ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ข้อมูลข่าวสารรายการที่2และข้อมูลข่าวสารรายการที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ไปละ เนี่ยอ่านย่อๆให้ฟัง ให้เปิดเผยมาเลย บ่ได้เป็นลับแต่ประการใดน่ะ มันอยู่นี่มันคือยากแต่มันคือพักรับเนี่ยแท้ ก็อยากอ่านรายละเอียดแต่ว่ามันหลายผลสี่หน้าเนาะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปยื่นมันสิเที่ยงคันพักเที่ยงก็เจ้าสิหนีก่อน อันนี้ ไปยื่นถึงผู้การเมื่อกี้นี่ ไปยื่นอีหยังมาทีไปยื่น พนักงานสอบสวนบกพร่องทำสำเนาล่าช้า ผมแจ้งว่าเถื่อน แจ้งเรื่องว่าเถื่อนไปน่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภามั้งเนาะประมาณน่ะ เท่าปานนี้ยังบ่ทันได้เอื้น ยังบ่ทันได้เรียกตัวผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนอยู่น่ะทั้งที่เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆกันนี่ มันเป็นหยังคือล่าช้าแท้แม่นบ่ทั้งที่ฮู้โตผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะครับ ถ้าที่ประชาชนเนาะแจ้งมือเดียว บ่เกิน7 มื้อออกหมายเรียกปั๊บเบิด แต่นี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นำกันนี่2 เดือน3 เดือนหรอกยังบ่ทันได้เรียกตัวมา ไม่สอบสวน หรือว่ายึดว่าเถื่อนเครื่องนั้นมาเป็นหลักฐานน่ะประกอบสำนวนนะครับ ผมก็เลยต้องเฮ็ดทำหนังสือถึงผู้บังคับการ พนักงานสอบสวนบกพร่อง ทำหนังสือล่าช้าทำสำนวนล่าช้าเนี่ยแหละ ถามมาโทษหนักบ่ บ่หนักดอก กักย่าม3 มื้อ กักย่าม5 มื้อแล้วแต่ผู้บังคับบัญชา แต่ว่าถึงที่โทษหน่อยๆก็สร้างมัน คันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่มันก็บ่กระตือรือร้นน่ะ มันก็สิปล่อยไว้จังซี่ล่ะ แต่ว่าบ่แม่นเรื่องใหญ่ปานใดเรื่องนี้โทษมันบ่ได้หนักหนาอิหยังแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย เรื่องใหญ่ระดับประเทศสภ.ทั่วประเทศเนี่ยสิดิ้นตายเว้าซื่อๆซะแม่นบ่ เรื่องค่าปรับจราจรเนี่ย เงินแผ่นดินแม้แต่บาทเดียวผู้ใดเอาไปมันต้องฉิบหาย มันเป็นไปได้อยู่บ่เดือนหนึ่งส่งอบต400นำแม่นรถบ่แม่นหน้าพอเฮาจะคนดอกอยู่ในนี่ ที่ของเฮานะ ปากหยังขึ้นก็บ่ได้แกล้งตะขอกล่าวหาให้ยัดตะขอหาให้ ประชาชนมีหน้าที่อิหยังก้มหน้าใจ อย่างเดียวบ่ยังเวลาเจอด่านมันบ่ คันเฮาเว้าหยังแน่ เฮ็ดหยังแน่น่ะ ยัดข้อหาใส่เลย บ่ตรงกับอุดมคติของตำรวจจักเม็ดเลย อุดมคติของตำรวจน่ะ ยังโอบอ้อมอารี ประนีประนอมต่อประชาชนพุ้นน่ะ เว้าไป ดูดีครับ แต่ที่เขาไปโพสต์ ที่ผมถูกข้อหาไอ้หมิ่นประมาทน่ะ เป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ผมไปโพสต์เอารูปตำรวจอยู่การตั้งจุดตรวจนั่นล่ะ ปิดหน้าแบบผมเนี่ย ใส่แว่นตาดำ ผมก็เลยไปโพสต์ว่า เขาเอาประโยคที่ว่า ผมเขียนว่าเวลาปฏิบัติหน้าที่ก็ปิดหน้าปิดตายังกับโจรเนี่ย มันเป็นคำเปรียบเปรยซื่อๆ น่ะ แล้วผมก็บ่ได้ไปเอ่ยชื่อผู้ใด บ่ได้เอ่ยนามสกุลผู้ใด หน้าตำรวจผู้นั้นก็บ่ฮู้ บ่มีผู้ใดเห็นน่ะ บ่มีผู้ใดฮู้จักว่าเป็นไผนะครับ เขาก็ยังแจ้งข้อกล่าวหาให้ผมว่าผมไปหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพะนะ พนักงานสอบสวนส่งฟ้องเสย ส่งให้อัยการเสย เอ้า ผมก็บอกพนักงานสอบสวนแล้วว่า ถ้าบ่สมควรฟ้องก็อยู่กับดุลพินิจท่านเด้อ แต่ว่าถ้าท่านส่งไปแล้วน่ะ ท่านเอาคืนบ่ได้แล้ว ผมก็เตือนอยู่ แต่ก็ฮู้อยู่เนาะ เขาก็สิหมังหัวผมนั่นล่ะ มามีเอาไปอัยการแล้ว อัยการเฮ็ดจั่งใดนี่ ส่งฟ้องศาลเสยอีก เอ้า ปาทิโท ไป เป็นอัยการอย่าคิดว่าประชาชนสิฟ้องกลับบ่ได้นะ มึงก็ลองเบิ่งน่ะ นำมึงสู่เม็ดสู่ดอกคือกันล่ะ ในเมื่อมึงสิเล่นเป็นกระบวนการแบบนี้ ผมจะบ่ถ่ายเข้าไปดอก ผมถือมาลุงตุงนั่งนะ อันนี้รายงานให้พี่น้องเฮาฮู้จักไว้ว่า มื้อนี้ผมมายื่นรับหนังสือ ขอคัดสำเนาใบเสร็จทุกฉบับ ตามเดือนระบุในนี่แหละ เก้ารายการนะครับ เก้ารายการ บอกตรงๆ เลยว่า เอกสารชุดนี้เนี่ย ตำรวจที่ต้องรับโทษนะ บ่ต่ำกว่า 50 นายนะ มาตรา 148 149 เดี๋ยวมันจะดำเนินการต่อไป ถ้าได้สำเนามาแล้วก็สิไปร่วมกับ สตง. จังหวัดเนาะ สตง. มาร่วม ดึงเขามาร่วมนำ มาตรวจเงินอยู่นี่ละ ว่าเงินมันไปไส ตั้งจุดตรวจภายในเดือนนั้นได้เงินจักบาท เป็นหยังคือให้ อบต. แค่ 400 จั่งซี้ ก็ต้องร่วมมือกับสำนักงาน สตง. นะครับ แล้วลำพังผมนี่มันเป็นไม้ซีกเกินไปนะ ไม้จิ้มฟันนะ เป็นงัดไม้ซุงมันยากเกินไปนะ ต้องอาศัยหน่วยงานรัฐนำ ครับ ก็ขอรายงานความคืบหน้าให้พี่น้องเฮาได้ทราบเพียงเท่านี้ แล้วก็เป็นแนวทางต่อสู้กันต่อไป เรื่องใบเสร็จรับเงินแต่ละครั้งในการตั้งจุดตรวจ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มื้อนี้วันที่ 14 14 กันยายน 2563 เนาะ เวลาประมาณ 11 นาฬิกา 45 นาทีครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามา มีอันใดกะ ความรู้อันใดเพิ่มเติมเข้ามาแนะนำกับความ เข้ามารับฟังอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ